สวัสดีจ้ะ วันนี้สมใจก็จะพาเพื่อนๆมา ดูต้นไม้ที่จะต้องขุดออกนะ หรือย้ายจ้ะ มาดูกันนะ ต้นนี้ก็ต้องย้ายนะ พลูใหญ่ เพราะจะต้องถมดินใหม่ นี่ด้วย อันนี้ย้ายขึ้นมาแล้ว ผักชีไปเรื่อย ต้นนู้นก็นั้นนะ ไม่รู้จะติดหรือไม่ติด แล้วก็ข้างหน้านู่น ต้นนั้นก็จะย้าย ต้นน้อยหนา ก็ไม่รู้จะตายไม่ตาย มาเอาใจช่วยกันนะ แล้วก็ต้นเผือก อันนั้นก็ต้องขุดขึ้นนะ น่าจะมีหัวแล้ว จะพาลงไปดู น้อยหนาน่ะมีลูกแล้วนะ แต่ถ้าย้ายนี่ จะต้องตัดยอด เนี่ยที่มันสูงนะ นี่เห็นไหม มันสูงจากพื้นเยอะเลย ต้องถมนะ ถมให้มันเสมอพื้น นี่ถั่วพลู เก็บเอามาแล้วกินไม่หมด มันเยอะ อันนี้ก็ไผ่น้ำนะ เนี่ยไผ่น้ำ ก็เอามาใส่เข่งแล้ว เอาต้มน้ำนะ กินบำรุงสุขภาพ รักษาเกี่ยวกับอะไรนะ เขาเรียก สมุนไพรบ้านๆนะจ๊ะ เพื่อนๆต้องเข้าไปค้นดูเองนะ นี่ย้ายมาไว้ในเข่งชั่วคราว ถ้าว่าถมดินเสร็จแล้ว ก็จะเอาลงดินเหมือนเดิม ไม่ต้องใส่เข่ง เพราะเขาเลื้อย เขาจะเลื้อยเยอะมากนี่นะ เห็นไหม มันเป็นสมุนไพรบ้านๆนะ ต้มกับใบเตย สุดยอดเลยแหละ นี่ก็ต้นหอมปลูกเอาไว้ในเข่ง มันก็ไม่ค่อยจะได้ผลหรอก เพราะว่า ดินมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ หรือเพิ่งปลูกก็ไม่รู้ดินมันนะ ดินก็ดินดำดีแหละ แต่ไม่รู้เป็นดำเพราะอะไร เพราะดินซื้อมา ต้นไม้จะไม่ค่อยอ้วน นี่ก็ว่านหางจระเข้ เป็นพันธุ์ใหญ่นะ เอามาทำขนมได้ เลยไปตรงนั้นก็ มะนาว มันเป็นพันธุ์ต้นใหญ่ ปลูกเอาไว้ให้มันมีลูก อันนี้นะไม่ถูกหรอก อันนี้นะ มันก็จะอยู่เป็นตีนดินนะตรงนี้ นี่ก็ เลื่อนเอามาไว้ มาริซอนนะ พาเพื่อนๆเดินดู สับปะรดนี่ก็ย้ายนะ ย้ายมาไว้ เอามาไว้ อีกหน่อยมันก็จะออกลูก มันเป็นจุกที่ ซื้อมาแล้วก็ เอามาปลูก เห็นไหมยังเป็นรูปจุกอยู่เลย นะ ก็ปลูกเอาไว้ คงจะไม่ยากเย็นอะไรนะ ถ้าเขาจะออกให้เรากิน มันก็อ้อยอ้อยอ้อย อ้อยน้ำผึ้ง นี่ก็ต้น miracle นะ miracle หรือต้นเขาเรียกว่าอะไรนะ มันอีกชื่อหนึ่ง เอามากินแล้วมันจะมีลูกแดงๆนะ เอามากินแล้วมันจะ กินอะไรไม่เปรี้ยว ไม่ขม มันจะหวานหมดเลย นั่นนะ เดี๋ยวไว้ออกลูกเมื่อไหร่จะถ่ายให้เพื่อนๆชม นี่ก็ขมิ้น กินไม่ทันแล้วขมิ้นนี่ นี่สัญญาลักษณ์แบบนี้ก็คือเขาแก่เต็มที่แล้วนะ ต้องขุด แต่ กินไม่ทัน นี่ก็ใบลา ก็เอากิ่งมาปักแล้วนะ ก็เอาปักไว้ใต้ใกล้ต้นสับปะรดนี่แหละนะเห็นไหม ให้เขาอยู่กันได้ ต้นเผือก ก็ฝังเอาไว้ อย่างน้อยๆเราก็ได้กินทางมัน เพราะว่าตรงนี้จะถมนะ ถมดินหมดเลย คำว่าจะถมแล้วเราก็จะไม่ทำอะไร นี่นะ ลูกมัน นี่ลูกมัน ออกลูกแล้ว จะใช้แมคโครตักนะ อันนี้ ใช้แมคโครตัก ก็คงจะต้องตัดยอดแหละ ตัดยอดนะ เอาแต่ รากไว้ขุดหลุมไว้ก่อน นี่ กิ้งก่าหรือแมงกะปอม ตัวนี้นะ อยู่นานแล้ว แต่คุ้นๆ ก็เสียดายอยู่นะ พื้นที่ปลูกดีๆแต่จำเป็นนะ นี่ อันนี้ไม่ต้องเดือดร้อนอะไรใคร กุหลาบ ที่ถ่ายเพื่อนๆชมนะ นี่ก็ต้นทับทิมอยู่ติดเป็นพืชเลย เดี๋ยวจะพาไปดูต้นพลูใหญ่ นั่น ย้ายไปนะ ทั้งย้ายไปทั้งย้ายมา ก็ ขึ้นนะ นี่ขึ้น จะเอาเสามาด้วยเอามายากก็เลยเอาแต่ต้นมา ขึ้นนะ ก็ ไม่ต้องอะไรเยอะ รอบเลย เดี๋ยวจะย้ายอีก รอบต้นเลย ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็เป็น ที่ประชุมสารพัดอย่างเลย คือ เอามาจิ้มจิ้มขวากขวากไว้ไม่เป็นไร ไม่ได้หนักเรานะ หนักพระแม่ธรณีไม่เป็นไร อันนี้ก็ทุเรียนเทศ อันนี้ไม่เป็นไรรู้สึกว่า จะเป็นชายคาหรือ อะไรสักอย่าง เป็นตีนดินนั่นแหละนะ ออกดอกแล้วเหมือนกันนั่น เพื่อนๆจะเห็นไหม ออกดอกแล้ว ก็เริ่มออกดอก อันนี้นะหัวบอน ถ้าเขามาถมดินเมื่อไหร่เราก็จะขุดนะ นั่น มันก็ขึ้นโคกแล้ว ก็แสดงว่ามีหัวนะ หัวเล็กหัวน้อยก็ต้องมีแน่นอน ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือว่า ได้กินแล้ว นี่นะพริก ที่ว่ามันไม่ได้กินนี่ มันเป็นนี่ เป็นกุ้งแห้งแบบนี้ อันนี้ไม่ได้เข้ามา มันอยู่ในป่า นี่มันเป็นแบบนี้ก็เลยไม่ได้กิน จะพาเพื่อนๆมาดูทุเรียนเทศอีกต้นหนึ่ง ปลูกเอาไว้สองต้น นู่น จะอวดนะ อวดอวด นี่เห็นไหม มีลูกแล้วจ้ะ เห็นไหม ดีใจอย่างมากเลยนะ หาซื้อกินไม่ได้นะบ้านสมใจ ลูกทุเรียนเทศจะหาซื้อกินไม่ได้ นี่ก็ดอกเขาเรียกกระดังงาสงขลาไหม นะ ก็ปลูกเอาไว้หลายต้นอยู่นะ ต้นบอน หน้าบ้านก็มีหลังบ้านก็มีปลูกเยอะเลย ก็ได้กินไม่รู้จบ ไอ้ที่มีกระไดนั่นก็มะละกอนะ อันนั้นก็เป็นไม่รู้เม็ดลองกองหรือเม็ดลังสาดก็จะควันทิ้งนะ มันมาลบเพื่อน ไม่เอา เอาไว้ค่อยควันทิ้ง แต่มะยมนั่นเอาไว้ได้ ก็พาเพื่อนๆมาดูนะ อันนี้ ก็เป็นใบเตยหอมนะ จะต้องขุดออก ว่าตีนดินจะต้องถึง จะต้องขุดไปปลูกที่อื่น เราก็จะต้องทำแอ่งน้ำให้เขาใหม่นะ นี่ เพราะเขาจะชอบอยู่เป็นแอ่งๆเขา ก็เพราะช่วงนี้ก็ยุ่งๆไม่ได้ถอนนะ มัวแต่ทำไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นวุ่นวาย นี่ก็ต้นไม้สารพัดต้นไม้ที่เอามากองไว้ รอเขาเข้ามาถมดินเมื่อไหร่ ค่อยตั้งใหม่ โอ่งน้ำก็เหมือนกัน เอามาแอบไว้ก่อนนะ ลี้ภัยลี้ภัย ถ้าไม่อันนั้นมันก็ อันนี้ต้นผีเสื้อนะเพื่อนๆ สวยนะ ตอนที่เอามาใบหลุดหมดเลย ก็ไม่เป็นไร เอาไว้ให้เขาถมดินก่อน พาเพื่อนๆมาชมสวน ต้นไม้ ตรงนี้ต่อไปมันจะเปลี่ยนแปลงเยอะเลย ดู มันจะเปลี่ยนเป็นอีกทรงหนึ่งนะหลังคาบ้าน จะเปลี่ยนหมดเลยนะ โรงรถก็จะเปลี่ยน คอยดูต่อไปนะจ๊ะ ไร่นี้สุดท้ายก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ เนี่ยนะ ตรงที่เป็นซี่ๆตรงนั้นก็จะไม่มีนะ จะไม่มี จะต่อยออกหมดเลยนะ จะเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงจ้ะ รอก่อนนะ ต้องให้หน้าฝนหมดไปก่อน แล้วเราค่อยจะรื้อหลังคาออก เพราะหลังคามันรั่ว ไม่รู้อะไรต่ออะไรก็หลายสิบปีแล้วนะ เป็นสิบสิบปีแล้ว ไม้มันก็มีปัญหา เป็นปลวกเป็นมอดนะ มันก็ยุ่งยาก ต้นมะม่วงต้นนั้นก็เอาออก นั่น เอาออกมาเลย ต้นนี้ก็เอาออกนะ อันนี้เขาเรียกดอกอะไรนะ ทองอุไร ก็เริ่มออกดอกก็ไม่เป็นไร ค่อยปลูกใหม่ เพราะมันจะบังหน้าบ้าน ตรงนี้มันจะเป็นที่ขายของนะ ต่อไปข้างหน้า ต้องปลูกใหม่ นะ ก็เสาประมาณ 10 ต้นแหละ เสาประมาณ 10 ต้นนะ ทำเขาเรียกเพิงอะไรนะ เพิงหมาแหงนไหม เดี๋ยวค่อยดูกันนะว่าเพิงหมาแหงนบ้านสมใจอยู่แบบไหน เออ อันไหนที่ มันไม่ดีเราก็ต้องเอาออกนะ ไลฟ์นี้สุดก็ขอจบเท่านี้